และอีกอย่างหนึ่งมีคำอธิบายด้วยอุลามะอธิบายว่าการคิดไม่ดีต่อพี่น้องเนี่ยมันจะยังไม่เป็นบาป ตราบใด ที่มันไม่มีร่องรอยออกมาเพื่อมาสร้างความเดือดร้อนให้กับเขา อย่างเช่น ถามว่าถ้าเราเห็นพฤติกรรมบางอย่างจากพี่น้องของเราแล้วเรากลัว และเราก็คิดว่าเฮ้ยอันนี้มันน่าจะไม่ใช่คนดี เราแค่คิดคนเดียวแต่ไม่ได้ไปพูดไม่ได้ ไปทำอะไรเป็นไป action หลังจากนั้นเนี่ยอันนี้ไม่เป็นไร การที่เราคิดอย่างนี้เนี่ยเพื่อป้องกันตัวเอง ไม่ได้บอกว่า เวลาที่เราคิดไม่ดีกับคนอื่นไม่ได้เลยเนี่ยเอ้า แสดงว่าคนทุกคนเนี่ยเห็นพฤติกรรมร้ายๆบางอย่างเราก็คิดดีไว้หมดเลย บางทีเราอาจจะเป็นเหยื่อเป็นลูกหลงเป็นกับดักของเขาก็ได้เพราะฉะนั้น การคิดไม่ดีตรงนี้เนี่ยหมายถึงการคิดไม่ดีที่มันมีผลออกมา อันนี้ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้าม แต่ถ้าตราบใดที่เราไม่ได้มีผลออกมาไม่ได้แสดงร่องรอยออกมาด้วยคำพูดด้วยพฤติกรรมของเราแต่เราคิดแบบนี้เพื่อป้องกันตัวเองจากความชั่วร้ายที่อาจจะเกิดกับเขาแบบนี้ก็เป็นการคิดที่ไม่ผิดอันนี้อนุญาตได้ เนี่ยวะฮุรมะตุซูอิซซันบินนาส อินนามะตะกูนุอิซาคานะลิซูอิซซันอัซรุนยะตะอัดดาอิลัลฆอยร การที่บอกว่าคิดไม่ดีต่อพี่น้องเนี่ยเป็นสิ่งที่ฮารอมเนี่ย ก็คือ เมื่อใดก็ตามที่การคิดแบบนี้เนี่ยมันจะมีผล ที่ไม่ดีต่อที่ออกมาสู่คนอื่นนั่นเองนะครับ